ลูกค้าสอบถามเข้ามาว่าเคสมะเร็งปอดของดาราท่านหนึ่งทำไมถึงมีสีหน้าที่เจ็บปวดขนาดนั้น คลิปนี้มีคำตอบให้ฟังนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ความเจ็บปวดมีอยู่ 2 แบบนะครับ แบบที่ 1 ก็คือทางร่างกาย แบบที่ 2 ก็คือทางจิตใจ แล้วทางร่างกายเนี่ยมันมีอะไรบ้าง 1. หายใจลำบาก มะเร็งปอดได้ไปอุดทับนะครับ หรืออุดกั้นหลอดลมทำให้ผู้ป่วยรู้สึกหอบหรือหายใจไม่เต็มปอดตลอดเวลา มันเหนื่อยมากนะครับ แม้กระทั่งการนอนเฉยๆ 2. เจ็บปวด ถ้าเป็นมะเร็งระยะลุกลามนะครับอาจจะลามไปถึงกระดูกและเยื่อหุ้มปอดได้เลยทำให้ปวดแสบปวดร้อนในหน้าอกนะครับ หลังหรือไหล่นั่นเอง ซึ่งความปวดแบบนี้ส่งผลต่อสีหน้าโดยตรงนะครับ 3. อ่อนแรง น้ำหนักลด ผู้ป่วยจะซูบซีด เหนื่อยง่าย ร่างกายขาดพลังงานนะครับทำให้หน้าตาจะดูเศร้า ดูเหนื่อย ดูท้อแท้นะครับ 4. ผลข้างเคียงการรักษา เช่น การเคมีบำบัดหรือการฉายแสงทำให้คลื่นไส้อ่อนเพลีย เจ็บปากหรือเจ็บคอนะครับ คือถ้ามันเป็นอาการทั้งหมดที่ผมพูดมา ยังไงมันก็ออกที่สีหน้าครับทุกคน คือมันทรมานมากๆ แล้วทางจิตใจล่ะ มีอะไรบ้าง 1. กลัวความตาย มะเร็งปอดหลายเคสตรวจเจอแล้วเป็นระยะท้ายๆ โอกาสรักษาหายไม่มาก คนไข้จึงมีความกลัว ความเศร้า วิตกกังวลมากครับ 2. ห่วงครอบครัว บางคนไม่ได้กลัวตายเท่ากับห่วงว่าจะทิ้งภาระไว้ให้ครอบครัว สีหน้าจึงสะท้อนภาวะใจที่หนักมากๆ 3. หมดหวัง เมื่อร่างกายแย่ลงเรื่อยๆ คนไข้บางคนรู้สึกหมดหวัง เศร้าอย่างลึกครับผม ทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของโรคเลย แต่มันคือความทุกข์ครบวงจรที่รวมทั้งกาย ใจและสังคมเข้าไปด้วยครับ หากวันนี้ทุกคนรู้สึกว่ายังไม่เจ็บป่วย นั่นคือรางวัลที่ดีสำหรับการเริ่มทำประกันครับ เพราะถ้าเกิดเป็นแล้วบริษัทไหนก็ไม่มีใครรับนะครับผม ใครที่อยากเริ่มวางแผนทิ้งอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆไว้ให้ครอบครัวหรือคนข้างหลัง สามารถทักเข้ามาหาผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ